สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเอกเฟบเรามาต่อที่ EP 2 ใน Player Mode ครับของ Argentina Challenge ก็ตอนนี้ยังอยู่ใน Pre-Season อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเล่นแล้วพยายามตัดแค่ไฮไลท์ของการทำประตูครับ มาให้ชมเพื่อความรวดเร็วเราจะได้ไปสตาร์ทลีกอย่างว่องไวฮะ ก็แมตช์ที่ 2 พบกับ FC Porto นะฮะ พอเราอยู่ในชุดของทีมเยือนก็เหมือนเดิมครับได้เล่นในตำแหน่งกลางฝั่งขวาคล้ายๆปีกขวาหน่อย ก็ ไปลุยกันเลย ฮิฮิว
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking
มาที่จังหวะนี้ครับอาเวเลสส่งให้กับโกเมส โกเมสให้กับโซเล่ครับโซเล่ให้กับอาเวเลสแทงมาลูกนี้ให้กับโซเล่แล้วไปยิงอ้าวบอลมาเข้าทางกูเอเดสงัดเรียบร้อย 1-0 ครับ ออกนำก่อนวาเลนเซียลูกแรกจากกูเอเดส นี่ครับหลังจากที่พยายามต่อบอลกันไปมาแล้วบอลมันมาเข้าทางของกูเอเดสครับ ก็ แปรนิ่มๆฮะบอลติดลอยขึ้นหน่อย มาที่จังหวะนี้ครับหลุดเป็นการหลุดเดี่ยวของนากาจิมะฮะนาทีที่67แล้วก็ชากไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วยิงที่เสาแรกเลยครับ
And it's a goal! Level again! What a match this is turning out to be!
1-1ครับจาก
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
โชยานากาจิมะ ตัดมาที่จังหวะนี้ครับเป็นโซเล่ฮะ
This attack looks highly promising.
เปิดเข้ามาให้กับกาไม่โลยิงที่1 2 3เวนเซียออกขึ้นนำอีกครั้งครับ จาก ลูกยิงของเควินกาเมโล และหมดเวลาครับวาเลนเซียชนะปอร์โต้ไป 2-1 ก็มาดูสถิติกันนะครับวันนี้ไม่มีส่วนเลยเกมวันนี้นะฮะแต่ว่า ก็มีส่งสำเร็จไป 88% แล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรฮะมีศูนย์คีย์พาร์ทด้วย <laughs> วันนี้เดี๋ยวไปเอาเกมหน้าครับ ก็มาดูคอมเมนต์หลังจบเกมครับก็ถูกติเรื่องหลุดตำแหน่งค่อนข้างบ่อยครับแล้วก็ถูกชมเรื่องบอกว่าเราเนี่ยเล่นค่อนข้างเต็มที่ครับสามารถทำให้รูปเกมที่เสียบอลเนี่ยสามารถดึงกลับมาเป็นของเราได้แล้วก็มีทัศนวิสัยที่ค่อนข้างเยี่ยมครับสามารถมองพื้นที่ว่างแล้วส่งไปให้เพื่อนได้ตลอด ครับผมก็แมตต์ต่อไปฮะเดี๋ยวเจอกับไลท์สติ๊ก ก็ มีโปรแกรมฝึกด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปฝึกแล้วเดี๋ยวผม skip ข้ามไปตอนที่ได้ A หมดแล้วเลยละกันครับ ก็ส่งการบ้านครับหลังจากที่นั่งเล่นมาก็ได้ A ครบทุกตัวครับแน่นอนนะ stat เราต้องพุ่งอย่างรวดเร็วครับ ก็มาครับก่อนจะเริ่มแมตช์ที่3เมื่อกี้เหมือนเห็นเมลเข้าครับ ก็มีข้อความครับมาจากผู้จัดการส่วนตัวของเราเรื่องตอนนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะติดทีมชาติเนี่ยผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยกำลังจับตาดูฟอร์มของเราอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเราต้องโชว์ฟอร์มให้ดีในสโมสรของเราครับเพื่อที่จะถูกเรียกไปติดทีมชาติครับผมอ่านแล้วใจมาเลยครับเดี๋ยวนัดต่อไปเจอไลฟ์ซิกเนี่ยเดี๋ยวยิงสัก3โหลเลยโอเคไหมเพื่อนๆ ก็มาครับมาต่อกันแมตช์ที่3เริ่มครับบาเลนเซียชุดขาวพบกับ ไลป์ซิกครับมาในชุดเยือน ก็ตำแหน่งเดิมฮะเรากับหลอดพลังค่าเหนื่อยที่ลดลงลดลงเรื่อยๆครับ ก็ มาที่เกวเดสครับ
Guedes.
ให้กับโรดิโก้แล้วก็ให้ กับ
Forward could be played in. It was a lovely pass.
อัลเวเรสรอ เพื่อนอีกทีนึงแล้วยิงครับโอ้โห
Plenty of goal there.
มาแล้วครับลูกแรกของเกม โดยโรดิโก้ แอสซิสต์โดยเราเองครับเจ้าหนูกุสตาโว
Well, he's not going to miss from there.
ดูครับ
He was concentrated, had his head down, good connection.
แล้วรอก่อน หนึ่งจังหวะเห็นแล้ว ว่างแล้วส่งให้เพื่อนแปร นี่แหละครับกองกลางที่จะ
A good look here
ขึ้นไปเป็น
again by the replay of the goal.
World Class ก็เป็นวาเลนเซียครับออกนำที่1-0
So Valencia Parejo.
มาที่จังหวะนี้ครับ
Goal news from the Bayer Leverkusen game from Alan McInally.
อัลเวเรสส่ง ต่อให้ไปกับโรดิโก้ฮะโรดิ โก้ส่งให้กับกาเมโลแล้วก็มาที่อัลเวเรส
It's a goal for Bayer Leverkusen. Lovely, incisive pass.
ครับรอเพื่อนก่อนทีนึงแล้วเห็นแล้วลองส่งดูครับ
Here's
กาเมโลโอ้โห มาแล้วครับ แอสซิสต์ที่2ครับ เป็นประตูจากกาเม
Oh, pleased with that because he was outnumbered in the box, but
โลครับ นี่ ฮะล็อกดึงทีนึง แล้วก็ส่งให้กาเมโลดึงทีนึงแล้วก็ยิงครับ
he got there first.
อันนี้ก็ต้องชมที่กาเมโล เหมือนกันครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัววิเศษ
Different angle on it here.
ดึงก่อนทีนึงนะครับถึงได้ยิง ก็เป็นวาเลนเซียครับขึ้นนำไลป์ซิก
Oh, he's loving it, the manager.
ที่ 2-0
He's seeing his team playing really well, just what he was asking for.
มาที่จังหวะนี้ ครับ
Restarting at 2.
So far, and I've been really impressed by the way they've gone about business with good vision.
ก็เป็น อัลวาเรสครับ ได้ บอลแล้วแทงให้กับฟ ลอเรนซี่ครับ ฟลอเรนซี่ล็อกก่อนทีนึง
Alessandro Florenzi.
ขอบอลแล้วแทงให้กับ เป็นกูเอเดสครับ ยิงเข้าไปเลย
Goal!
แฮตทริกแอสซิสต์ครับผม โอ้โห
Victory in the bag for Valencia now that they're this far ahead, Alan.
เนี่ยครับ ทีนึง แล้วมาเข้าเรา แล้ว เราไหลเบาๆให้กับกูเอเดส
Without question, it would be a monumental comeback if they were to lose this.
วอลเล่ เพียงแค่ ครึ่งแรกครับ
Well, they want to see this again, this goal.
จัด แฮตทริกแอสซิสต์ไปแล้ว สงสัยกลัวจะไม่ติดทีมชาติครับ เล่นขนาดนี้ ก็จบ ครึ่งแรกครับเป็นวาเลนเซีย
The referee signalling for half-time, blowing his whistle,
ออกนำไลป์ซิก 3-0 โดย
and it's 3-0 here at half.
3 ประตูเนี่ย มาจากเจ้าหนูกุสตาโว 3 ลูกเลยนะครับ จากลูกแอสซิสต์ มาที่อัลวาเรสครับ
Alvarez.
ให้กับกองด็อกเบียร์คืนมาให้อัลวาเรสแล้วไปเองครับแล้วเลือกยิงแสกหน้า โอ้โห ยิง1แอสซิสต์ 3ครับ
Important moment,
นี่ฮะ
maybe the most important moment in the match.
ทำชิ่งฮะ แล้วก็ไป เอง แล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับแสก
They shouldn't be caught from here, should they, Alan?
หน้าเข้าไปเลย
I don't think so. There'll be questions asked if they are. And to be honest with you, Martin, the opposition looks down and out down there.
ประตู แรกของเราครับ ของวันด้วยครับ กุสตาโว อัลวาเรส 2 ประตูในรายการนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แล้วก็ จบ ทัวร์
It's turning out to be an embarrassing scoreline, really,
จบรายการนี้ไปเนี่ย เราต้องได้ตัว
as we're underway again.
จริงนะครับไม่งั้นผมไม่ยอมนะและกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ
Referee says that's that.
เป็นบาเลนเซียครับ เอาชนะ ไลป์ซิกไปที่ 4-0 มาดูสถิติหลังเกมครับ ก็ส่งบอลแม่นยำ 89% ครับ คือพลาดแค่ 2 ครั้ง แล้วก็ส่ง 4 key pass ครับ ยิง 1 แอสซิสต์ 3 ครับ ก็อย่างที่บอกครับ จบทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในลีกนะครับ ก็คอมเมนต์หลังเกมครับ ก็ มีแต่โดนชมทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการจ่ายบอลฮะ ก็ โดนชมเรื่องการสร้าง key pass การแทงทะลุช่อง การแอสซิสต์ครับ แน่นอนฮะชมขนาดนี้ก็ต้องสตาร์ตตัวจริงแล้วครับในลีก ครับรอบ semi-final บาเลนเซียพบโอลิมปิกลียง ก็ จะเป็นแชมป์แรกของเจ้าหนูกุสตาโวหรือเปล่า
Yeah, it's a great day for football in this lovely stadium. I'm Martin Tyler. He's Alan Smith, as usual, alongside me to provide the analysis. He's put in the corner.
มุมมาเป็นเปาลิสต้า ครับโอ้โหขึ้นโขงลูกนี้
Well, that's the opener, and it's been coming. The better side, but you have to score when you're on top.
ไม่ใส่เพลงให้ ด้วยครับ เราไ
We wondered whether they would do that,
ม่มีส่วนฮะ เราดูแค่นี้พอ
but they have done, and they've done it in fine style. Great movement in the box and a
โขกสวย ฮะ มาที่จังหวะนี้ครับ
Dani Parejo,
มาที่อัลเรส
Alvarez.
จะไปวนยังไม่ได้ครับให้เพื่อนไปก่อนให้สิ ส่งลูกนี้ครับเป็น อัลเรสครับ
Impressive in possession, passing.
ไหลเข้าไป
Oh, chance!
ลองซัดครั้ง แรกไม่เข้า
Oh, what a touch by the defence.
ลิกท
Well, he scored!
ี
And it's a big moment for them in the match. They've pushed their lead now to two ahead. They played well to this point, but sometimes a two-goal lead can be a dangerous one. We'll see.
ครับเนี่ยฮะเพื่อนไหลให้ฮะลอง
What build-up here, Alan. The passing was so slick, and
ซัดเองลูกแรก ครับแล้วบอล
it really did deserve a goal, that move.
มันเข้าทาง ครับเลยซัดอีกทีหนึ่ง
Well, it did. The manager will be delighted.
คือมันเกินไป
I think that's something they've worked on at the training ground.
ฮะลูกนี้ผม ว่านะ คือไม่ใช่คนนะครับมันยิงได้คือขามันจะไวอะไรขนาดนั้น
Came off a treat.
แหมแล้วดูท่าดีใจ มาครับลูกแรก มาถึงหัววันเลยฮะประตูที่ 3 ในรายการนี้
Just widen the
ฮะ
margin here.
มาที่จังหวะนี้ครับฟลอเรนซี่ฮะ
Alessandro Florenzi. Now the possibility for a cross.
ไหล ปาดเข้ามาครับมาถึง
Real chance!
โซ เล่ฮะ
Well, that should be the game. You could call it another insurance goal.
ก็ ไม่ใส่เพลงให้ ครับ
Surely they can't throw it away here.
ลูกนี้ฮะไม่เกี่ยวกับเราฮะ ก็ดีใจกันเองครับเพลงไม่ต้องฟังครับ
Victory in the bag for Valencia now that they are this far ahead, Alan.
Without question, it would be a monumental comeback if they were to lose.
For a break in numbers.
มาที่จังหวะ นี้ครับกุยเดสแทงยาวมา ให้กับ
It's a good pass in behind the defenders.
โกเมสครับโกเมส ล็อกหนึ่งทีแล้วจ่าย เข้ามาให้กับโซเล่ครับโอ้โห
Aim for those in the middle. A brilliant breakaway goal.
ไม่มี ส่วนอีกแล้
Well, that was absolutely mesmerising the way they moved the ball forward so swiftly, so slickly.
ว ไม่เป็นไร ครับเราก็ อิจฉาอยู่ข้างหลังพอฮะ ก็ขออนุญาตตัดมาที่ตอนจบเกมนะครับสถิติวันนี้ก็ส่งบอลแม่นยำ 91 ครับคือพลาดแค่ 3 ครั้งครับแล้วสร้าง key pass ไป 4 ครั้งด้วยกันนะครับ 1 ประตูครับ0 แอสซิสต์ครับก็คอมเมนต์หลังจบเกมครับก็เหมือนเดิมครับถูกด่าเรื่องการยืนตำแหน่งครับแล้วก็ถูกชมเรื่องวิสัยทัศน์การจ่ายบอล อะไรประมาณนี้ครับผม มาครับก็ ก่อนจะเริ่มแมตช์นัดชิงเดี๋ยวเราไปซ้อมกันก่อน ก็ส่งการบ้านครับ A ทุกตัวเหมือนที่เคยสัญญาไว้ครับ ก็นัดชิงจะพบกับนูเนสรู้สึกว่านูเนสเนี่ยจะเป็นทีม River Plate นะถ้าตามที่ผมอ่านมาก็เหมือนปีนี้ฟีฟ่าเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์ครับ ก็เลยต้องใช้ชื่อเป็นนูเนส ก็ผมจะเรียก River Plate แล้วกันนะครับ ว่าแต่ว่าเขาหลุดมารอบชิงได้ยังไงครับเนี่ย มาที่จังหวะนี้ครับ กาเมโลครับให้มาที่อัลวาเรสครับแล้วทำชิ่งฮะแล้วเห็นแล้วลองแทงด้วยโหแทงกว้างครับ
Really puts the pressure on the opposition.
เนี่ยครับที่ทำชิ่งฮะแล้วก็ ปาดให้เพื่อนครับโอ้โห ใจกว้างยิ่งกว่า มหาสมุทรฮะ มหาสมุทรครับคือลูกนี้ต้อง ยกเครดิตให้กับเรา ครับ จะอวยอะไรขนาดนั้น
The opening goal of the game.
มาที่จังหวะนี้ครับ
And back with Parejo.
อาริโค กูเดส ให้มาที่ให้ที่เราเนี่ยครับทำชิ่งกับโกเมแล้วมีช่องพอดีแล้วก็ซัดด้วยซ้าย
They're not
นี่ครับโอ้โหสวยมากครับลูกนี้ทำชิ่งครับแล้วก็ มีช่องแล้วเข้าไปยิงเองเลยฮะ นัดชิงฮะ ถือว่าถ้าได้แชมป์นี่ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยฮะถึงแม้จะเป็นการแข่งแบบไม่เป็นทางการฮะ แต่เราก็ยิง1 แอสซิสต์ 1แล้วครับ ตัดมาที่จังหวะนี้ครับเอา ได้บอล ก็เห็นช่องแล้วแทงให้กับกาเมโล
Goal after goal after goal.
ก็ 3-0 เข้าไปแล้วครับนี่ครับจังหวะนี้เห็นช่องแล้วแทงครับโอ้โห นี่มันคือการแทงแบบว่าสัญชาตญาณฮะ ของกองกลางฮะ แมตช์สุดท้ายฮะก่อนสตาร์ทลีก ที่จังหวะนี้ครับไวโฮครับไหลให้กับเราเข้าซ้าย
Absolutely
ก็หลังจากที่ หาช่องอยู่สักพักครับ ก็บอลมาเข้าซ้ายพอดีแล้วก็ซัดครับ2ลูกไปแล้วครับวันนี้ ลุ้นแฮตทริกครับ ขออีกสักลูกฮะแฮตทริกครั้งแรกในชีวิตครับ
Well, enjoy the good days as a coach. It can be a roller coaster ride, I can tell you.
ก็ ขอตอนนี้ยิง2แอสซิสต์2ครับ ยังหายอีกลูกครับให้มันขอแฮตทริกหน่อยฮะ มาเพื่อนวน อย่างนี้วน วนขอยิงหน่อย ไม่ได้ฮะมันแน่นไปหมดนะเอาไป เอาเป็นแฮตทริกแอสซิสต์แทนก็ได้ครับ 5-0 พูนสวัสดิ์ครับ มาปิดประตูแชมป์แรกในชีวิตอย่างไม่เป็นทางการของเจ้าหนูกุสตาโว ครับ เดี๋ยวตัดไปทอนทุยเดี๋ยวตัดไปตอนชูถ้วยเลยนะกันครับ <laughs> ชูถ้วย ชูครับชู ก็มาครับ เราอยู่หลังเฟรมครับเราเด็กเพิ่งเกิดนะ เฮ้ ถ้วยมันวับเลย มาถือเป็นขวัญกำลังใจครับ แก่ทีมฮะก่อนจะเข้าสู่ ลาลิก้าลีกของจริงครับผม ก็สถิติวันนี้ครับ ยิง2เข้า2ฮะก็ แอสซิสต์3ครับ ก็สถิติที่ยอดเยี่ยมครับ ก็น่าจะ MVP แน่นอนครับ Man of the Match วันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวมาชมสถิติส่วนตัวหน่อยครับ ก็ดาวซันโวของทัวร์นาเมนต์ครับ เราแน่นอนนะ 5 ลูกแล้วก็ top assist เหมือนกันครับ 7 ลูกใน 5 แมตช์ นี่ฮะ ตำนานมันต้องสถิติแบบนี้ครับผม
รอลีกเปิดครับ ก็เดี๋ยวซ้อมไปเรื่อย ตอนนี้ stat เราขึ้นมาที่ 70 แล้วนะ ส่งการบ้านครับ เพทุกตัว ตอนนี้ stat เราจะใกล้จะ 71 แล้วนะ จาก 68 นะ ใช้เวลาแค่ pre-season เองครับ ก็ซ้อมไปก่อนครับ ช่วงนี้รอลีกเปิด ส่งการบ้านครับ ฟาร์มยาวๆครับช่วงนี้ ลุยเรื่อยๆครับ ก่อนลีกเปิด ส่งการบ้านครับ ก็ เรียบครับ stat ขึ้นมาที่ 71 แล้ว
ก็ก่อนสตาร์ทแมตช์แรกครับ ก็มาดูความคาดหวังในเดือนนี้คือ 4 แมตช์ ของในลีกนี้ก็มี คะแนนเฉลี่ยครับ ไม่ห้ามต่ำกว่า 6 แล้วก็สร้าง 1 ประตู สร้าง 2 โอกาส แล้วก็ส่งบอลแม่นยำห้ามต่ำกว่า 60% ก็ ลุยครับ แมตช์แรกจะพบกับโซเซียดัดนะ ก็เราได้ลงเป็นตัวจริงครับ มีลาคาเซตด้วยนะ ซีซั่นนี้ก็ ทีมบาเลนเซียน่าจะซื้อมาครับ มีโบนุชชี่ โอ้โหดโหดโหดอยู่ครับ โหดอยู่ มาครับ จังหวะนี้ ลาคาเซตไหลมาเพื่อน แล้วเข้าซ้าย แล้วซัดตุ้ม เอาล่ะครับ เปิดซิงลูกแรกอย่างเป็นทางการของเจ้าหนูกุสตาโวเนี่ยฮะ ลาคาเซตไหลให้เราฮะ แล้วก็เข้าซ้าย โอ้โห เต็มข้อฮะลูกนี้ มาแล้วครับ ลูกแรกในชีวิต เป็นบาเลนเซียขึ้นนำเรอัลโซเซดัด ไปที่1-0
Nacho Monreal.
ตัดบอลได้ครับ
Extremely sloppy in possession.
ให้ไปที่ ปาเลโคฮะปาเลโคให้กับลากาเซตไหลต่อมาให้เราฮะ แล้วเห็นแล้วแทงลูกนี้
Oh, a perfectly timed pass.
มาเพื่อน มาเพื่อนแล้วเข้าซ้าย
Soler. Looking very bright for them now with this buffer. Obviously, it's a tough game. Patience is the ball like
ตามมาติดๆครับ
credit his instinct, just waiting for the ball to come to him.
ลูก ที่ 2 ประสานงานมากันตั้งแต่ครึ่งสนามครับ ลูกนี้ มาอย่างรวดเร็วฮะ ก็โหโค้ชบอก
Well, no wonder he's delighted. They've been bossing this game up to now.
yes มาครับ ลูกที่2ของ
So 2-0 now.
ลาลิก้าครับ มาเพื่อน โอเคครับ ไหลไปครับ แล้วไหลต่อครับ
Kondogbia,
อยู่ที่โกเมสฮะ
Gomez.
โกเมสไหลให้
The ball back.
กองด็อกเบียร์
Ball in the net. Crowd have gone crazy and quite rightly. Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions, and never in any real doubt to finish that.
3-0ครับ วาเลนเซียขึ้นนำเรอัลโซเซดัด ในแมต ช์แรกของฤดูกาล
Cool and composed. They've decided that now away.
และกรรมการ เป่าเลยไหม เป่าหมดเวลาครับ
And there it is, the final whistle.
เรียบร้อย ครับ แมตช์แรกของเราฮะช่วยทีมเอาชนะไปได้3-0บ้านเราฮะ บ้านเราเอง ก็มาดูสถิติหลังเกมครับ ก็ยิงไป 2 ประตูครับแอสซิสต์ 0นะ วันนี้ส่งบอลสำเร็จ 97% นะ เรตติ้งเราอยู่ที่ 9 นะ ซึ่งเราต้องได้ 6 นะ แต่ว่าวันนี้เรา MVP ครับ Man of the Match ส่งบอลเสียแค่ครั้งเดียวครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 2 เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแมตช์แรกในชีวิตการค้าแข้งอย่างเป็นทางการก็ ถ้าเราเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ ผมคิดว่าเราก็คงจะมีสิทธิ์ที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดต่อไปครับ แล้วก็ ถ้าฟอร์มเราสม่ำเสมอแบบนี้ ผมคิดว่าอีกไม่นานครับ เราจะต้องถูกทีมชาติเรียกขึ้นไปติดชื่อ อย่างแน่นอนเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาถึงช้า เพราะลาไปก่อน